ครับสวัสดี เอฟ ซี ชาวช่องทุกท่านฮะ วันนี้เรานำทุกท่านเดินทางมาอยู่พัทยาชลบุรีนะฮะเนาะตอนนี้เรายังไม่ได้เที่ยวพัทยา แต่เราจะพาทุกท่านไปเที่ยวเกาะสีชังนะครับ ซึ่งต้องย้อนกลับไปอีก <laughs> แต่ความตั้งใจของเราจะอยากไปเห็นเกาะสีชังนะฮะเนาะก็คือยังแขกรับเชิญของเรายังไม่มีโอกาสเคยได้ไปนะฮะวันนี้ก็เลย เป็นโอกาสดีที่เราจะไปเยือนนะฮะเกาะสีชัง ไปเยี่ยมชมในเรื่องของประวัติศาสตร์ มีประวัติศาสตร์ให้เราศึกษามากมายที่นั่นนะฮะเดี๋ยวติดตามกันนะฮะว่าที่นั่นมีอะไรน่าสนใจบ้างนะเดี๋ยวตามกันไปเลยค่ะ มันบุมิโน่ก่อนนั่นเป็นบางปูก็ <laughs> มันคนละตีก็
เนี่ย
เรากำลังเดินทางมุ่งหน้าสู่ท่าเรือ เกาะลอยนะฮะเพื่อที่จะมุ่งหน้าไป
เกาะสีชัง
เกาะสีชังอ่ะ เพื่อที่จะไปดู ประวัติศาสตร์อ่าเรา เป็นชอบนักทัวร์ประวัติศาสตร์ ตอนนี้เรานำทุกท่านนะฮะเดินทางขึ้นมาบนเรือแล้ว ซึ่ง ราคาเรือก็คือคนละหกสิบบาท มีเที่ยวเรือออกทุกชั่วโมงนะฮะตอนนี้เรามาถึงเที่ยวเก้านาฬิกาเป๊ะฉะนั้น เราไม่ได้เลท เราเผื่อเวลามาแล้ว เราออกเดินทางเลย
อ๋อ
ไม่ครับเดี๋ยวพี่หนึ่งก็โทรเองครับ เตรียมอุปกรณ์ป้องกันแดดมาเป็นหมวกนะฮะ ร่มแล้วก็กันแดดที่แบบ add on ได้ ตามที่ ผู้ขายบอกว่าทาปิด รองพื้นได้เลย ตอนนี้เรือเคลื่อนที่แล้ว เรากำลังจะเดินทางมุ่งหน้าสู่เกาะสีชัง เกาะแห่งตำนานประวัติศาสตร์
ต่อคัน รถจักรยานยนต์รับจ้าง อัตราค่าบริการตามระยะทาง รถจักรยานยนต์ให้เช่าราคาเหมาวันคันละ สองร้อยห้าสิบบาท
ตอนนี้เราถึงจุดที่เรือจอดแล้วนะฮะ ตอนนี้เราอยู่ที่เกาะสีชังแล้ว อ่า เราเคยมาครั้งหนึ่งรอบนี้เป็นรอบที่สอง เราเคยมีความฝันว่าเราอยากจะมาใช้ทุนที่นี่ เพราะว่ามีเพื่อนเคยมา elective มาฝึกงานเป็นหมอที่นี่นะเขาบอกว่าทำงานครึ่งวันแล้วก็อีกครึ่งวันคือเที่ยว เพราะฉะนั้นเนี่ยน่าจะอยู่ใกล้ๆตรงนี้คือมีโรงพยาบาลอยู่ นะฮะเดี๋ยวเราจะไปดูกันว่ามีสถานที่ท่องเที่ยวอะไรเพิ่มเติมขึ้นมาหรือว่ามีอะไรแปลกใหม่มานะฮะ เดี๋ยวเราน่าจะต้องเช่ามอเตอร์ไซค์ อ่าจุดบริเวณด้านหน้าท่าเรือ มีจุดบริเวณให้บริการเช่ามอเตอร์ไซค์ตรงนี้วันละสองร้อยห้าสิบบาท อ่าตรงนี้นะฮะบริเวณของประตู ยินดีต้อนรับเกาะสีชังเลยนะฮะมีจุดให้บริการมอเตอร์ไซค์ เรามี มอเตอร์ไซค์เช่าเหมาลำแล้วนะฮะ มาพร้อม พนักงานขี่รถ ด้วยความวุ่นวายมากบริเวณตรงจุดนี้ เราจะต้องรีบออกไปจากจุดนี้ เพื่อจะหาความสงบนะฮะ บริเวณด้านหน้าจะเป็นสถานีตำรวจแล้วก็ มีวัดนะฮะแล้วก็มีที่ท่องเที่ยว ตอนนี้เรากำลังนะฮะนั่ง Grab นะฮะ Grab Bike ที่เรา
เบี่ยงซ้ายเล็กน้อย
เช่ามาจากเชียงราย เดินทางมุ่งหน้าสู่สะพานอัสดางก่อนนะฮะซึ่งเป็นจุดไคลแม็กซ์นะฮะของ
อีกหกร้อยเมตรเบี่ยงซ้ายเล็กน้อย
เกาะสีชังแห่งนี้นะฮะ เป็นสะพานที่เป็นตำนานเดี๋ยวเราจะไปดูว่าตำนานคืออะไรบ้าง ด้านข้างก็คือมี จุดขายของมากมายมีร้านค้าไม่ต้องห่วงเรื่องของกินเลย แค่เรามีมอเตอร์ไซค์เราสามารถไปได้ทุกที่ อ่าตรงบริเวณนี้ ก็คือ ดินแดนที่เป็นสะพานอัสดาง อ่าเป็นจุดที่แบบใช้ถ่ายละครแล้วก็เป็นจุดถ่ายรูปนะฮะ มีตำนานเล่าขานมากมายเราจะไปดูตำนานกันนะฮะ จุดจอดรถน่าจะอยู่ตรงนี้นะฮะจุดจอดรถให้อยู่ตรงนี้ใต้ต้นไม้ อ่าเราเห็นห้องน้ำแล้วเราจะ วิ่งไปห้องน้ำก่อนเลยนะฮะ จุดชมวิวสะพานตรงนี้มีบริการห้องน้ำอยู่นะฮะ อ่า ค่าบริการสิบบาท นี้นะฮะจะเป็นจุดที่เข้าไปเยี่ยมชมสะพานอัสดางพระที่นั่งมันธาตุรัตนโรจน์เรือนไม้ริมทะเลแล้วก็พระบรมรูปรอห้า อ่าสะพานอัสดางจะมีลักษณะเป็นแบบ มุกสามมุก เป็นสะพานไม้สีขาว จุดถ่ายรูปก็จะเป็นจุดบริเวณมุกแรก ก็จะเห็นลักษณะของสะพานแบบ ขาวสวยงาม เดี๋ยวเราจะให้ดูรูปตัวอย่าง อ่าเรามาดู ที่มาที่ไปของสะพานอัสดางนะฮะ ก็คือรห้าโปรดเกล้าให้สร้างขึ้นนะฮะ อ่า เพราะว่า น่าจะสมเด็จพระเจ้าลูกยาเธอเจ้าฟ้าอัสดางเดชาวุธคลายจากอาการประชวรที่เกาะสีชัง ก็เลยแบบสร้างตรงนี้นะฮะ ตรงนี้เขาห้ามอะไรบ้าง ห้ามนำอาหารเข้าไปรับประทาน ห้ามนำสัตว์เลี้ยงขึ้นไป จักรยานยนต์ อ่า จักรยานต่างๆ ห้ามนำขึ้นไป ห้ามจัดสัตว์น้ำนะฮะ ห้ามผูกโยงเชือกกับสะพานในเรื่องของเรือต่างๆ อ่า อ่า นี่ไงฮะ ก็จะงามแบบนี้ ตรงจุดนี้นะฮะ จะเป็นจุดชมวิว จะเห็นแบบว่าทะเล ผ่านแบบ ต้นลีลาวดี ที่ปลูกไว้ น่าจะทำไว้แบบให้นั่งดูวิวตอนเย็นๆ อากาศแบบดีๆ แต่ตอนนี้ก็คือ ร้อนมากและไหม้มาก อ่า มีลีลาวดีผ่านซูมไป นะฮะ แล้วมันจะมีมานั่งตรงจุดนี้ อ่า ตรงนี้เขาเรียกว่าพระที่นั่งมันธาตุ รัตนโรจน์นะฮะ เหมือนแบบจะก่อสร้างแล้ว แต่ว่ามีปัญหากับ ฝรั่งเศส เอ่อ ได้ยึด ขึ้นยึดเกาะ ก็เลยสร้างไม่เสร็จ ต้องการสร้างก็หยุดชะงักไปนะฮะ แล้วก็ ให้รื้อไป สร้างที่กรุงเทพเป็นพระที่นั่งวิมานเมฆ อ่า ในปัจจุบัน ตรงนี้เป็นเรือนไม้ริมทะเลนะฮะ สร้างเป็นแบบคาเฟ่ จุดนี้นะฮะ เป็นจุดที่เป็นเรือนไม้ อะไรสักอย่าง <laughs> ที่เราเห็นเมื่อกี้นะฮะ ก็คือเป็นจุดที่เป็นเรือนไม้เก่า แล้วก็ หันหน้าไปทางทะเล อ่า แล้วมีจุดให้บริการนักท่องเที่ยวในเรื่องของชากาแฟ เครื่องดื่มต่างๆ รวมถึงอาหารกินเล็กๆอย่างเงี้ยเนาะ ตรงบริเวณด้านในนะฮะ สามารถนั่งหลบร้อนตรงนี้ได้นะฮะ ท่ามกลางแบบ ชื่นชมบรรยากาศนะฮะ ความสวยงามของทะเล อากาศลมเย็นๆนะฮะ อาจจะมีอบอ้าวนิดนึงนะฮะ ก็เรามาพักร้อนตรงนี้ได้ หลังจากที่เราเยี่ยมชมสะพานอัสดางไปแล้วนะฮะ ก็เดินเข้ามานิดนึงนะฮะ ตรงจุดนี้ ก็ จิบนะฮะ โค้กซีโร่เพื่อสุขภาพที่ดีนะฮะ ก็คือ เราจะต้องดื่มมา เอ่อ ดื่มเครื่องดื่มที่มีน้ำตาลน้อย เราจะได้ไม่ต้องนับคาร์บ อ่า ก็ คลายร้อนได้นะฮะ อ่า สดชื่นนะฮะ ตรงจุดบริเวณด้านหน้า ในส่วนของเรือนไม้ริมทะเล อ่า จะมีมานั่ง ให้นะฮะ เพื่อที่จะสามารถถ่ายรูปได้ แล้วก็ ดูบรรยากาศทะเลแบบเย็นๆได้ตรงนี้นะฮะ เป็นการจัดเป็นเป็นสัดเป็นส่วนดีมาก เมื่อก่อนเราไม่คิดว่าตรงนี้เป็นคาเฟ่นะฮะ เราเพิ่งมารู้ ไม่งั้นเราก็มาตั้งแต่แรกๆ เพราะว่ามัน มาหลบร้อน เพราะว่าจะเป็นฮีทสโตรกได้นะฮะ ต้องเข้าร่มบ้าง แล้วก็ออกแดดบ้าง นะฮะ ออกแดดสักนิดนึงไปถ่ายรูปแล้วก็เข้าร่มนะฮะ ดื่มน้ำบ่อยๆ จะได้ไม่เป็นฮีทสโตรกค่ะ บริเวณ อ่า เรือนไม้ริมทะเลอยู่ตรงไหนนะฮะ ก็คือถ้าเราผ่านสะพานอัสดางทางด้านโน้นมานะฮะ แล้วก็เดินมาเรื่อยๆผ่าน ต้นดอกลีลาวดี อ่า ก็จะเห็นวิวทะเลตรงนี้ที่นั่งชมวิว แล้วก็จุดนี้ก็จะเป็นจุดเรือนไม้วิวทะเลนะฮะเนาะ อ่า เดี๋ยวจะพามาดูนะ ตรงบริเวณนี้ก็จะเป็นโซนของ อ่า ที่นั่งให้บริการดื่มเครื่องดื่มแล้วก็อาหารรับประทาน ก็ มีห้องหับหลายห้องนะฮะ แบบให้บริการ ตรงนี้ก็จะเป็น โซนของมิวเซียมฮะพระจุฑา พระจุฑาธุระราชฐาน อยู่ตรงไหนก็คือตรงนี้นะฮะ เราอยู่ตรงบริเวณเรือนไม้ริมทะเลตรงนี้ ตรงนี้เป็นสะพานอัสดางนะฮะตรงนี้คือจุดเป็นคาเฟ่เนาะ แล้วก็เดินมาอีกหน่อยจะเป็นเรือนวัฒนา เรือนผ่องศรีเรือนอภิรมย์แล้วก็สวนต่างๆนะฮะ โอเค แล้วก็มีวัดอัสดางคนิมิตอยู่ตรงนี้นะฮะ แล้วก็มีบ่ออัสดาง ซึ่งนักท่องเที่ยวจะต้องจอดรถตรงจุดบริการตรงนี้ มีไม้กั้นอยู่ตรงนี้ให้เดินเท้าเข้ามาเท่านั้นนะฮะ ตรงนี้อย่างที่บอกว่าเป็นประวัติศาสตร์ เป็นแบบดินแดนประวัติศาสตร์เมื่อก่อนก็คืออย่างที่บอกว่ารห้าเนาะทรงสร้าง แล้วก็ตรงแล้วปัจจุบันก็คือเป็นสถาบันวิจัยวิทยาศาสตร์ทางทะเลตรงนี้นะฮะใช้ประโยชน์ต่อได้ จากการที่เป็นแบบสถาปัตยกรรมเป็นแบบโบราณสถานดั้งเดิมนะฮะอ่าเนี่ยโบราณสถานสำคัญในพระจุฑาทุธาราชฐานมีอะไรบ้างก็มีเรือนต่างๆนะฮะเนาะที่แบบว่าให้เข้าชมรวมถึงสะพานอัสดางที่มาถ่ายรูปถ่ายละครกันตรงนี้ แล้วก็เรือนไม้ริมทะเลเมื่อก่อนเป็นลักษณะนี้เดี๋ยวนี้ปรับปรุงขึ้นมาเป็นลักษณะนี้แล้วนะฮะเนาะแล้วก็วัดอัสดางคนิมิตก็มีการปรับปรุงเพิ่มเติมขึ้นมานะเดี๋ยวเราจะไปดูว่าเราสามารถเยี่ยมชมทั้งทุกจุดได้หรือเปล่านะหรือว่าเราจะเป็น heat stroke ก่อนนะฮะอ่า และวันนี้นะฮะเรานำทุกท่านนะฮะเดินทางมาท่องเที่ยวเยี่ยมชมนะฮะในส่วนของวังแล้วก็โบราณสถานต่างๆ แล้วก็อย่างที่บอกว่า ไคลแม็กซ์ก็คือสะพานอัสดางนะฮะที่แบบว่ามีคนมาถ่ายรูปเยอะแยะมากมายนะฮะจุดนี้มีจุดท่องเที่ยวอยู่หลากหลายจุดด้วยกันเพราะฉะนั้นนะฮะเดินทางมาท่องเที่ยวที่เกาะสีชัง อย่าลืมมาตรงจุดนี้ได้นะฮะเพราะฉะนั้น อี พี นี้ได้พาทุกท่านมาเยี่ยมชมนะฮะจุดท่องเที่ยวตรงนี้แล้ว อี พี ต่อๆไปต้องติดตามว่า Yingbuarawong จะพาทุกท่านไปได้ที่ไหนสำหรับ อี พี นี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะ
อย่าลืมฝากกด subscribe กดไลค์ กดกระดิ่งกริ๊งกริ๊งให้เราด้วยนะคะ